คอดี้บียอน ถั่งเช่าของคุณเพื่อคุณและคนที่คุณรัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชัดครบจบจริงกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้แหละครับทาง Top News แห่งนี้ คุณผู้ชมครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้พบกับแขกรับเชิญของผมในสัปดาห์นี้ผมเรียนคุณผู้ชมก่อนว่า อย่าได้ขยับจากหน้าจอไปไหน เนื้อหาสาระในชัดครบจบจริงวันนี้ เป็นสิ่งที่คุณผู้ชม จะต้องติดตามแล้วก็ลองดูว่าประเทศไทยของเรา ดำรงคงอยู่ได้ ในสังคมโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะด้วยอะไรเอาละครับมาคุยกันนะครับคุณผู้ชมคงจะได้เห็นภาพข่าวทางสถานีข่าวท็อปนิวส์แห่งนี้ไปแล้วว่าท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยท่านหานจื้อเฉียงได้ให้เกียรติเดินทางมายังสำนักงานใหญ่ของท็อปนิวส์ทีวีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้สัมภาษณ์กับคุณกนกรัฐวงศ์สกุลถึงความร่วมมือกันระหว่างท็อปนิวส์และทางการจีน และ ที่มาของความร่วมมือในครั้งนี้พร้อมด้วยสถานการณ์ของบ้านเมืองในปัจจุบัน ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมประธานบริหารของ Top News แห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณสนธิญาณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ แม่ผมเห็นหน้าคุณสนธิญาณสดใสมากต้องบอกว่า
ครับ
นี่คือโอกาสและเกียรติครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของสถานีข่าว Top News เลยไหมฮะคุณสนธิญาณ
ครับเพราะว่าการที่ท่านเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับท่านหานจื้อเจียง
ฮะ
ให้เกียรติเดินทางมาถึงสถานีเนี่ยครับก็ต้องถือว่า
ฮะ
นั่น เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาว
ท็อปนิวส์
ท็อปนิวนะฮะผมก็อยากเล่าถึงความเป็นมานะครับว่าทำไมถึงได้เกิด ภาพ ประวัติศาสตร์วันนั้นขึ้นเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้นะครับว่า
ครับ
จุดยืนของสถานีท็อปนิวเนี่ยนะครับ
ฮะ
หลักอันเป็นสาระสำคัญที่สุดก็คือ การ ปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งกำลังถูกคุกคาม อย่างรุนแรงนะครับ ด้วยการนำเสนอความจริงทางด้านข่าวสาร เรา ไม่ได้เป็นสถานีที่สนับสนุนรัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแต่อย่างใด เพียงแต่ในสถานการณ์ที่ผ่านมา ผู้ที่มีความเหมาะสมในการบริหารประเทศและก็นำพาประเทศเราไปได้ด้วยดี
ครับ
คือพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ท็อปนิวตรวจสอบการทุจริต พอมีข่าวขึ้นมา เราดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็เข้มข้นมาโดยตลอด
เอาจริงๆนี่เราเกาะติดโครงการในรัฐบาลนี้เยอะมากนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ และ ประการสำคัญในสิ่งที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมว่าการที่เรานะครับยืนหยัดที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันสำคัญของชาติเนี่ย เพราะ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราได้มาประมวลทำงานอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตะวันตกและสหรัฐอเมริกานั้น ให้การสนับสนุน กลุ่มที่มุ่งหวังโค่นล้มทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้น ในด้านกลับกัน สิ่งที่เราได้รับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งในที่นี้ผมจะเรียกว่ากับจีนเฉยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นมิตรภาพที่เปี่ยมล้นนะครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์มา
ฮะ
เมื่อท่านหานจื้อเจียงมารับตำแหน่งเนี่ยนะครับ เราก็ได้รับเกียรติได้เข้าเยี่ยมคารวะเนื่องจากว่าเราทำงานทางด้านข่าวสารกับสำนักข่าวซินหัวมาก่อน
ครับ อืม
นะครับ ก็เรียกว่าได้มีการแลกเปลี่ยนทั้งสถานการณ์โลกสถานการณ์ ในประเทศไทยความสัมพันธ์ระหว่างจีนไทย
ฮะ
ท่านก็ประทับใจนะครับท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับ ท็อปนิวเนี่ยนะครับน่าจะร่วมมือกับทางการจีน
อืม
นะ นำพาเอาสารคดีของจีนเนี่ย
ฮะ
มาเผยแพร่ในประเทศไทยซึ่งผมก็
ตกลง
ตกลงนะครับ
เออเข้าใจว่าได้เริ่มไปแล้วนะฮะได้เริ่มไปแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผม
ทางท็อปนิวส์แห่งนี้เสนอสารคดี Racing Against the Coronavirus
ครับ
ซึ่งเป็นสารคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวของวิกฤตโคโรนาไวรัสนี่แหละครับ
ครับ
พี่ต้อยก็คือโควิดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้คุณผู้ชมอย่าไปไหนนะครับติดตาม Top News เลยเพราะว่าจะมีสารคดีอีกแปดเรื่อง ซึ่งทางด้านของ Top News เองนำมาลงเสียงภาษาไทยเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็จะออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
ทั้งแปดเรื่องนี้เกี่ยวพันทั้งเรื่องของวิถีชีวิตครับคุณผู้ชมแรงบันดาลใจ การใช้ชีวิต กีฬาเทคโนโลยีอารยธรรมจีนอาหารจีนและการรับมือกับภัยธรรมชาติ
ครับ ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าเราจะต้องทำความรู้จักจีนอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยเฉพาะ ความ สัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนและจุดยืนของจีนต่อโลกซึ่งแน่นอนครับวันนี้จีนคือมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งนะครับที่ผนึกกับรัสเซียอย่างชัดเจน
ฮะ ครับ อืม
ดังนั้นนะครับเมื่อท่านหานจื้อเฉียงเนี่ยนะครับเดินทางมาที่นี่จริงๆท่านมาให้สัมภาษณ์คุณกนก
ครับ
นะครับ ผมก็ขอ ต่อ
ขอคุยกันเลย
ขอคุยนะครับ ไปในสถานการณ์โลกนะครับแล้วก็ทิศทางนะครับ ที่จีนจะเดินไปใน สังคมโลกนะครับ โดยเน้นย้ำนะครับถึงการประชุมสมัชชา นะครับ
ประชาชนของเขาโอ้
ประชาชนของจีนในครั้งที่สิบเก้า
โอ้โหมันเป็นจังหวะพอดีเป๊ะ
ครับใช่
ท่านเดินทางมาในขณะที่การประชุมโอ้
ที่ล่าสุดนี่คือครั้งที่ยี่สิบนะครับแต่ผม
อ่า
ถอยหลังไปจนถึงครั้งที่สิบเก้าเมื่อห้าปีก่อน
อืม อืม
คือเราต้อง เข้าใจร่วมกันนะครับวันนี้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับ อยู่ในอำนาจมาแล้วสิบปี
ครับ
นะครับและจะต่อเนื่องต่อไปอีกนะครับ ห้าปีก่อนนะครับในการประชุมสมัชชา พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่สิบเก้าเนี่ยนะครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ประกาศไว้ ว่าจีนจะขยับยังไง แล้วพอครั้งที่ยี่สิบเนี่ยขยับผมก็ใช้โอกาสนี้ครับแลกเปลี่ยนกับท่านทูตนะครับว่าผลในการขยับเดินนโยบายต่างประเทศเนี่ย
ฮะ
เป็นอย่างไรนะครับ
ฮะ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเพื่อจะได้เห็นถึงความเป็นมาและตามหัวข้อที่เราได้ตั้งพูดคุยเนี่ย
ฮะ ครับ
ว่าจีนเนี่ยคือมหามิตร สหรัฐ และตะวันตกเนี่ย คือภัยร้าย มันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ฮะ
นะเรามาลอง ทบทวนประวัติศาสตร์แล้วผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า
นะครับคุณต้นก็มีอะไรก็สงสัยก็สอบถามได้
โอ้โหเป็นเรื่องที่ผมสนใจมานานมากผมขออนุญาตนับจากวินาทีนี้ครับคุณผู้ชมครับผม
นะครับ
คุณผู้ชม จะเริ่มฟังพี่ต้อยสนธิยาน ในกรณีของมหาอำนาจซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นมหาอำนาจมานานมากแล้วจริงๆและเป็นมหามิตรของเราด้วยเชิญเลยครับพี่ต้อยจีนในวันนี้
คือเราต้องเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ว่า จีนเนี่ย ถูกมองว่าเป็นภัยร้ายของโลก นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับ จากระบบสาธารณรัฐนะครับซึ่งในขณะนั้นพรรคก๊กมินตั๋งดร.ซุนยัตเซน นะครับ คุมอำนาจอยู่มาเป็น
สังคมนิยม
พรรคคอมมิวนิสต์นะครับในปีพ.ศ.
คอมมิวนิสต์เลยอ่า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
อืม
ซึ่งเป็นการเดินตามหลัง
รัสเซีย
รัสเซียนะครับ โลกก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นทันทีแหละครับ เพราะ สหรัฐเนี่ยนะครับ ซึ่งกลายเป็นมหาอำนาจใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ขีดเส้นนะครับ ว่า คอมมิวนิสต์เนี่ย เป็นภัยร้ายของโลกแต่ความจริงผมเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับว่าสหรัฐเนี่ยถูกครอบงำด้วยกลุ่ม
กลุ่มทุนรอธชายยิว
ทุน รถชายยิวนะครับสิบสี่ตระกูลแต่ตระกูลใหญ่คือรถชายนะครับซึ่งครอบงำตั้งแต่ยุโรปมาจนถึงอเมริกาพวกนี้ชี้นำเพราะกลัวคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับจะครองโลกและยึดทรัพย์สมบัติของพวกเขาไปเป็นของส่วนกลาง
อืม คือไม่ใช่อุดมการณ์ใช่ไหมพี่ต้อยคือคือเป็นความกลัวว่าจะไม่จะไม่รวยว่างั้นเถอะเออ
ไม่ใช่หรอกครับผลประโยชน์ ผลประโยชน์ แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับเอาลัทธิประชาธิปไตยขึ้นมาบังหน้า ท่องคาถาประชาธิปไตยประชาธิปไตย
อืมอืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาช่วยไทยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาช่วยไทยเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยจะเอาเราเป็นประเทศผู้แพ้สงครามให้ได้
อืม
นะครับ แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาปกป้องดูแลไว้โดยอ้างถึงเสรีไทยที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชกับท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะครับ
ฮะ อืม
ร่วมกัน ต่อต้านญี่ปุ่นเราก็รอดพ้นมาได้นับแต่นั้นเลยครับ เราก็เดินตามหลังอเมริกาโดยการบงการของ
ครับ
ซี ไอ เอ
ฮะ
ภายใต้ นโยบายที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์ไม่ให้รุกและคุกคาม เราแต่ ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ เวียดนามเหนือเป็นไปแล้ว
ครับ
นะครับ คอมมิวนิสต์ก็ มุ่งเป้าไปที่เวียดนามใต้
จะกินเวียดนามใต้ให้ได้
ลาว
อืม
กัมพูชานะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็เข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทย จำได้ไหมฮะ
ฮะ
ภาพฐานทัพนะคนยุคเราเนี่ยจะเห็นชัดนะเด็กรุ่นใหม่มันไม่เห็นแล้วครับมาตั้งฐานทัพตั้งแต่ปีพ.ศ.
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่ การเข้ามาตั้งฐานทัพในขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเพราะอะไรฮะ
ทำไมพี่ต้อย
เพราะไม่มีการ ทำสนธิสัญญาใดๆแม้เป็นสัญญาปากเปล่า
โทษนะภาษาชาวบ้านเรียกกูบุกเข้ามาตั้งเฉยๆอย่างนั้นแหละเอาเอาอย่างนี้เลยถูกไหมพี่
ถูกต้อง ถูกต้อง ฮะ ปรากฏว่านะครับจะมีเครื่องบินรบเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับประมาณหกร้อยลำซึ่งถือว่าเยอะมากในสมัยนั้น
อืม อืม
ประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้ยังมีระดับบินรบแค่ระดับสิบลำ จำนวนเป็นสิบเลย
สามสี่ฝูงแค่นั้นแหละ
อ่า ท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าไอ้เครื่องบินรบกับฐานหลายหมื่นนายที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราจึงเกิด ลูกครึ่งนะครับทั้งผิวดำทั้งหัวแดงเนี่ยจำนวนมากมาย สถานการณ์ที่เครื่องบินรบนะไปปูพรมทิ้งระเบิดในเวียดนาม นะครับลาวกัมพูชาเนี่ยต้องพูดว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจาก
ไปจากอู่ตะเภานี่แหละ
ประเทศไทย ไปจากประเทศไทยไปจากอู่ตะเภาเนี่ย
อ่า
แต่ท้ายที่สุดนะครับ ลาว กัมพูชาเสียท่าแก่คอมมิวนิสต์
อ่าอ่าอ่า
ที่สหรัฐอเมริกาถูกประชาชนใน
ในตัวเองเนี่ยประเทศตัวเองอ่ะต่อต้านสงครามอืม
ประเทศตัวเองประท้วง อยู่ๆมันถอนทัพทิ้งเราเลย
คือเขาแพ้สงครามพูดพูดได้เลยว่าแพ้ด้วยใช่ไหมพี่อืมอืมอืม
ถูกต้องครับ มันเป็นการพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ไปเลยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด
อย่างบอบช้ำด้วย
ครับ ถึงตอนนี้แหละครับเป็นสาระสำคัญที่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมให้ได้เห็นภาพถึง บรรพบุรุษของเราซึ่งอยู่ในช่วงไม่นานเนี่ยครับร่วมมือร่วมใจไม่ว่าเป็นนักการเมืองฝ่ายไหนบางทีเป็นฝ่ายค้านบางทีเป็นฝ่ายรัฐบาลแต่ยามที่ประเทศมีวิกฤตเนี่ยก็ร่วมกันจับมือในการแก้ไขปัญหา เพราะจากพฤษภามามิถุนากรกฎาเพียงสองเดือน
ฮะหลังจากที่เปิดไปเลยนะหลังจากที่ไม่ไม่อยู่แล้ว
ถูกประเทศไทยได้สร้างเหตุช็อกโลกขึ้น
เอาละคุณผู้ชม ผมก็ฟังด้วยความความตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้เหมือนคุณผู้ชมนี่แหละแต่เดี๋ยวเราพักตรงเหตุการณ์ช็อกโลกนี้แล้วกลับมาช่วงที่สองครับ